สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพนกวิน ส่งสุนทรพจน์ รางวัลจารุพงษ์ทองสินธุ์ ปี หกสี่ จากเรือนจำ หวังเลิกกฎหมายจำกัดเสรีภาพแสดงออก จากกรณีที่สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เปิดเผยช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่า นายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวิน ได้รับรางวัลจารุพงษ์ทองสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดได้มีการเผยแพร่สุนทรพจน์ของนายพริษฐ์จากเรือนจำ ผ่านทางเฟซบุ๊ก เพนกวิน พริษฐ์ ชิวารักษ์ ซึ่งปัจจุบันนายพริษฐ์อยู่ระหว่างการคุมขังในเรือนจำ อำเภอธัญบุรี ระบุว่า กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้ผมรู้สึกได้รับเกียรติอย่างเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลจารุพงษ์ทองสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะจารุพงษ์ทองสินธุ์นอกจากจะเป็นรุ่นพี่นักกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของผมแล้ว ก็ยังเป็นผู้หนึ่งที่ได้กระทำการเสียสละเพื่อประชาธิปไตยอย่างถึงที่สุด นั่นคือการเสียสละชีวิตในเหตุการณ์ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จึงได้มีการก่อตั้งรางวัลนี้ขึ้น เพื่อมอบแก่ผู้ที่เสียสละเพื่อประชาธิปไตย เช่นจารุพงษ์ทองสินธุ์ แต่เกียรติภูมิของผมอาจจะยังมีอยู่ ก็ไม่อาจเทียบเท่ากับของจารุพงษ์ทองสินธุ์และวีรชนเดือนตุลาคมคนอื่นๆได้ การรับรางวัลในวันนี้จึงถือเป็นเกียรติอันใหญ่หลวง และก็เป็นความน่าหดหู่ของสังคมนี้ด้วย เพราะการที่เรายังต้องแจกรางวัลจารุพงษ์ทองสินธุ์นี้อยู่ ก็แสดงให้เห็นว่า แม้จารุพงษ์ทองสินธุ์และเพื่อนพ้องมิตรสหาย จะได้เสียสละจนจากเราไปมากกว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว ประเทศนี้ยังคงต้องมีคนเจ็บปวด เสียสละเพื่อประชาธิปไตย มีคนถูกทำร้ายเพราะเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่ต่างกับยุคสมัยของจารุพงษ์ทองสินธุ์ ท่านที่เคารพ ในระหว่างการรับรางวัลนี้ ผมยังถูกจับกุมคุมขังอยู่ด้วยเหตุแห่งการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ซึ่งผมเชื่อว่าประสบการณ์อันขมขื่นนี้ เพื่อนร่วมรุ่นของจารุพงษ์หลายท่านอาจได้เคยสัมผัส นี่อาจจะเป็นการเสียสละอิสรภาพเพื่ออุดมการณ์ แต่ในอีกด้านมันคือความโหดร้ายของรัฐไทย ที่จับเอาคนไปจองจำในคุกอันคับแคบ เพียงเพราะเขาเหล่านั้นคิดและเชื่อแตกต่างจากที่รัฐสั่ง นอกจากนี้การคุมขังคนธรรมดา ที่แค่มีความพูด ความคิด ความเชื่อเป็นของตัวเอง ยังเป็นอาการที่สะท้อนว่าประชาธิปไตยของประเทศเรากำลังติดเชื้อโรคเผด็จการแทรกซ้อนจนอ่อนแอ และเปราะบางอย่างยิ่ง เปราะบางกระทั่งไม่อาจจะอดทนต่อคนที่พูดความจริง จึงต้องปฏิบัติต่อพวกเขาเยี่ยงไพร่ ทาส จำเลย คนพูดความจริงที่ต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้มีมาหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบสายประดิษฐ์ จิตรภูมิศักดิ์ ครูครองจันดาวงศ์ กลุ่มนักศึกษา หก ตุลา กระทั่งดารณีชาญเชิงศิลปกุล และสมยศพฤกษาเกษมสุข ไปจนถึงใครหลายคนที่ตอนนี้ก็ยังต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้อยู่ รวมถึงตัวผมเอง เช่นนี้จึงเป็นเหตุให้ขณะนี้เพื่อนพ้องคนรุ่นใหม่ และพี่น้องคนไทย ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ทั้งที่คาดว่าประชาธิปไตยนั้นก็ก่อเกิดมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว หากแต่ว่านับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา เรามีแค่ประชาธิปไตยที่ถูกขังกรงล่ามโซ่ไว้ ยังไม่เคยมีประชาธิปไตยที่มีเสรีภาพสักที ประชาธิปไตยที่เรากำลังต่อสู้เพื่อให้ได้มาในวันนี้ แม้จะปรากฏในหลายรูปแบบ โดยแต่ละแบบต่างมีรูปลักษณ์และข้อเด่นข้อด้อยแต่ละด้านแตกต่างกัน แต่เสน่ห์ของประชาธิปไตยไม่ว่าจะรูปแบบใดที่มีร่วมกันก็คือ การยอมรับและอดทนอดกลั้นต่อความเห็นของคนอื่น นานาอารยประเทศที่ปกครองด้วยประชาธิปไตย มองคนเท่ากัน ล้วนต้องเชิดชูบูชาเสรีภาพในการแสดงออก เสรีภาพในการชุมนุม กระทั่งเสรีภาพในการต่อต้านรัฐบาลอย่างสันติมากกว่าสิ่งอื่นใด หรือใคร เพราะโดยเนื้อแท้แล้วประชาธิปไตยเป็นกลไกที่ออกแบบไว้ให้กลุ่มความคิดเห็นและกลุ่มพลังต่างๆ ได้เชือดเฉือนขัดแย้งกันโดยไม่ใช้ความรุนแรง หากเปรียบเทียบก็คือสังเวียนมวยที่ให้ทุกคนขึ้นชกชิงชัยกันได้ โดยให้ทุกคนใส่นวมและสวมอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้บาดเจ็บล้มตาย หลักการใส่นวมต่อยกันนี้ทำให้ประชาชนในประเทศประชาธิปไตยทั้งหลาย ต้องสามารถออกมาชุมนุมแสดงพลังต่อต้านรัฐบาล ที่พวกเขาเห็นว่าเป็นทรราชได้ โดยไม่บาดเจ็บล้มตาย รวมถึงสามารถแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ผู้มีอำนาจและสถาบันต่างๆได้ โดยไม่ต้องหวั่นเกรงต่อกฎหมายอาญามาตราใด เพราะประเทศเหล่านั้นทราบดีว่าการใช้กำลังกฎหมายและอำนาจป่าเถื่อน ปราบปรามความคิดเห็นที่แตกต่าง จะเป็นการก่อไฟความคับแค้นสุมไว้ในใจผู้ถูกกระทำ ชนวนความขัดแย้งไม่รู้จบสิ้น ดังที่ประเทศไทยเผชิญมาในรอบสิบปีนี้ หากเราใฝ่ฝันถึงแผ่นดินไทยที่สงบร่มเย็น และปราศจากความรุนแรงทางการเมือง เราจะต้องร่วมกันปกป้องสิทธิเสรีภาพทางความคิดของทุกคนทุกฝ่าย โดยเริ่มต้นจากการปลดปล่อยผู้ที่ถูกจองจำ ด้วยเหตุแห่งความคิด เยียวยาผู้ที่ถูกกระทำด้วยอำนาจเถื่อน รวมถึงยกเลิกกฎหมายที่จำกัดเสรีภาพในการแสดงออก และการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประชาชนทุกฉบับ ทุกมาตรา เพื่อให้สังคมไทยสามารถเดินหน้าไปสู่ความยุติธรรม ความสมานฉันท์ และประชาธิปไตยได้ต่อไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรับรางวัลจารุพงษ์ทองสินธุ์ในวันนี้ จะช่วยส่งแรงให้ประเทศไทยไม่ต้องมีจารุพงษ์ทองสินธุ์คนอื่นคนใดขึ้นมาอีก วันที่ สี่สิบสาม ของการถูกจองจำครั้งที่สาม พริษฐ์ ชิวารักษ์ รองโฆษกรัฐบาล แจง ฉีดวัคซีนนักเรียนไม่ได้บังคับ จี้ ฉีดกี่เข็มก็ไม่กันติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลดรุนแรงเสียชีวิต ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการ แจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาล ถึงเรื่องการฉีดวัคซีนว่า การฉีดวัคซีนขณะนี้ ประเทศไทยฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านโดส เข็มแรก ยี่สิบเก้า ล้านโดส เข็มสอง สิบห้า ล้านโดส เข็มสาม หกแสนโดส สำหรับข้อกังวลฉีดวัคซีนเข็มที่สามแล้ว ทำไมยังติดเชื้ออยู่นั้น ขอแจ้งว่า ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง สอง หรือสาม อาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีอยู่ เพราะการฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันอัตราการเจ็บป่วยที่รุนแรง หรืออัตราการเสียชีวิตได้ ฉะนั้นการฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็ต้องยังคงมาตรการการควบคุมป้องกันโรคส่วนบุคคล ทำการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง และล้างมือบ่อยๆ และต้องหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากด้วย นางสาวไตรศุลีกล่าวว่า สำหรับข้อกังวลในเรื่องการฉีดไฟเซอร์ให้แก่เด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ราว สี่จุดห้า ล้านคนนั้น ทางรัฐบาลไม่ได้บังคับ แต่ให้เป็นไปด้วยความสมัครใจโดยผู้ปกครอง ต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีการให้ข้อมูลการชี้แจงถึงข้อดีข้อเสีย ก่อนที่จะกรอกข้อมูลยินยอมว่าจะให้ฉีดวัคซีนหรือไม่ และให้ส่งกลับมายังสถานศึกษาอีกครั้ง แล้วเมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะต้องมีการจัดเก็บอยู่ในระบบฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข และติดตามอาการจากการฉีดอย่างต่อเนื่อง โดยระยะแรกนี้ รัฐบาลจะฉีดให้เป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไฟเซอร์ก่อน ส่วนระยะถัดไปก็อาจจะมีวัคซีนที่เป็นเชื้อตายเพิ่มมากขึ้น หากผู้ปกครองท่านใดไม่อยากจะให้เด็กฉีดวัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็สามารถที่จะรอวัคซีนเชื้อตายได้ ต้องขอย้ำตรงนี้ว่าการเปิดเรียนไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญของการฉีดวัคซีน เพราะหลายแห่งก็ตั้งใจที่จะเปิดการเรียนการสอนอยู่แล้ว เพียงแต่การฉีดวัคซีนจะสร้างความปลอดภัยมากขึ้น ดังนั้นเด็กนักเรียนอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็สามารถไปเรียนได้ตามปกติ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด นางสาวไตรศุลีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ